ผมเชื่ออยู่สิ่งหนึ่ง นั่นคือเสียงของดนตรี มันเปรียบเสมือนอารมณ์ ความรู้สึก ความเข้าใจ และความรัก ไม่ว่าช่วงทำนองชีวิตของคุณ เต็มไปด้วยความสุข ความอบอุ่น หรือแม้กระทั่งความเศร้า ความสูญเสียก็ตาม แต่ก็ยังมีสิ่งหนึ่ง ที่ยังคอยอยู่เคียงข้างคุณเสมอ นั่นคือเสียงดนตรี เสียงดนตรีที่คอยโอบกอดและเยียวยาตัวคุณ ในวันที่คุณไม่เหลือใคร ความฝันของผม คือการนำนักเรียนทุกคน เดินก้าวเข้าสู่ประตูแห่งความสำเร็จ ครูคนนี้ จะพานักเรียนทุกคน ก้าวไปด้วยกัน